โอ้ขออนุญาตถ่ายวิดีโอเด้อ พี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ด เพียสิพ่อมองเห็ดอยู่ บ่หันเก็บไปหาหกดอกแล้วล่ะบ่ทันได้ถ่าย นี่ครับเห็ดไข่ หุ่นดอกหนึ่ง เห็นหลายดอกอยู่เด้พี่น้อง มาเก็บกับน้องสาวมื้อนี้ เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ ดอกน้อยนี่ดอกหนึงอยู่นี่นั่นดอกหนึง นั่นเกี่ยมเอ้ยหนึ่ง สองพุ่นสามพุ่น
คุณอีกเดี๋ยวนึง
นี่นี่แก้มนี่ขาวๆนี่เห็นบ่นี่ นั่นขาวๆนั่น แม่น โอ้พี่น้องเอ้ย กำลังมาพอเด็กๆเกือบมันกลับบ้าน <laughs> แก้มเอ้ยอ่ะ นั่นดอกหนึงนั่นเห็นบ่นั่น เออนั่นล่ะ เอ้ยเมื่อกี้ยังมาแถวนี้อยู่ซื่อใดอีกวะเห็นอยู่เด้ เฮาย่างไกลหลายดอกอยู่เด้คิดว่า เดี๋ยวย่างหา <coughs> อ้อมเบิ่งอีกก่อน โอ้ผุนพี่น้อง ถึงโพนดอกน้อยๆ ใช่ล่ะ เห็ดกำลังออกครับมีแต่กี คันบานนี่โอ้ เตรียมตาผุนดอกหนึ่ง โอ้ยอยากพอแบบนี้เด้สี่ทุ่มก็บ่อยากกลับบ้านเด้นี่ แถวนี้มันโล่งครับมันแนมง่าย มีอีกบ่หมดไป นี่ครับ